สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ เข้าอีกแล้วเลขอาจารย์เบียร์ ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม โดยรางวัลที่หนึ่งออกหมายเลข ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด หก สาม เลขหน้าสามตัว สอง เก้า ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง เลขท้ายสามตัว แปด แปด หนึ่ง สาม สาม เก้า และเลขท้ายสองตัว สอง หนึ่ง ค่ะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นความบังเอิญหรือเปล่านะคะ หลังจากที่ได้มีชาวโซเชียลเข้าไปถามเลขอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรม โดยในงวดนี้เลขที่อาจารย์เบียร์พูดถึงนั้นก็คือ แปด เก้า สาม แต่รางวัลที่หนึ่งออกหมายเลข แปด หก สาม ซึ่งก็แค่กลับหัวเท่านั้นนะคะ หากใครได้ซื้อแล้วนำเลขมากลับหัว ก็คงถูกรางวัลกันอีกเช่นเคยนะคะ อย่างไรก็ตาม ทีมงานก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ ซึ่งเลขของอาจารย์เบียร์นั้น แปด เก้า สาม แต่เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งออก แปด หก สาม ก็ไม่รู้ว่างวดนี้จะเป็นความบังเอิญอีกหรือเปล่านะคะ อย่างไรก็ตามโปรดใช้วิจารณญาณค่ะ